ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ จังหวัดนครนายก โอมาตกปลา ตอนนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำมีไม่เยอะ รอบๆอ่างเก็บน้ำก็เป็นภูเขา โอกำลัง อะไร ใช้กบตีปลาอยู่ เห็นอยู่ไกลๆมีนกกาน้ำหรือนกเป็ดน้ำก็ไม่รู้ หาปลาอยู่เหมือนกัน อากาศดีแดดไม่ร้อนมาก มีเสียงนกร้อง ไม่ขาดสาย แล้ววันนี้เป็นวันหนึ่งที่สังเกตเห็นว่ามีฝูงผีเสื้อสีเหลืองๆเขียวๆเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่าพวกมันจะอพยพไปไหนกัน ตรงสัน เขาเรียกอะไรอะสันอ่างเก็บน้ำเป็นถนนลาดยางสายตรงสวยมาก เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว เย็นแล้ว ยังไม่ได้ปลาเลยวันนี้ แดดร้อนหน่อยนึง